ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ว่าด้วยเรื่องความผอมของผู้หญิง มีใครอยากผอมบ้างยกมือ หมิวเป็นคนหนึ่งที่อยากผอม และหมิวได้ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ Indie Herb ไม่เชื่อดู จะหมดแล้วเนี่ยกินเหลือไม่กี่เม็ดแล้ว แล้วแบบว่าเพื่อนหมิวอ่ะเคยไปกินยาลดน้ำหนักที่แบบว่าโยโย่อ่ะ ตอนแรกกินแบบว่า กินแล้วมันบอกว่าเฮ้ยมึงกูเวียนหัว กูแบบว่าไม่ไหวแล้วมึงกูพาไปโรงพยาบาลที แล้วเพื่อนคนคนนี่หามเข้าโรงพยาบาลเลยว่า หามไปนี่เดินไปห้องน้ำไปขี้ไปแบบว่า คือแบบว่า อืมอย่าให้บอกเลยเนาะ คือมันก็ไม่ดีต่อร่างกาย ไปกินยาที่แบบว่าลดเร็วจริงเว้ย คือแบบว่าอาทิตย์หนึ่งลดห้าโลพะนี้ แต่ห้าโลนั้น กินลดจริงตายจริงชอบไหมแบบนั้นยาว เนี่ยผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยคือหมิวกินจริงเว้ยแล้วแบบว่า รู้สึกมันเห็นผลนะ รู้สึกแบบว่าน้ำหนักมันลง แต่คือแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ลงแบบ ปุ๊บปั๊บ แต่คือมันค่อยๆลง ค่อยๆลง คือมันมันช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ขับสารพิษที่แบบว่าของเสียเนี่ยออกออกจากร่างกายนะคะ ใครที่สนใจยาลดน้ำหนักก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Indie Herb ฝากไว้ด้วยนะ เพราะว่า ใครที่แบบว่าอยากที่มีหุ่นดีๆเนี่ยคือมันมี ยาลดน้ำหนักหลายชนิดมากแบบเยอะแยะมากมาย แต่คือตัวนี้เป็นตัวที่หมิวแบบว่ารู้สึกว่าโอเคสุดแล้ว แล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำเนอะเพราะว่ากินจริง หุ่นดีๆไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้อง Indie Herb บ๊ายบาย